สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป เนื่องเนื่องในโอกาสเอ่อ ใกล้ เอ่อใกล้วันเกิดเนาะค่ะเนาะ วันเกิดก็สิฮอดมื้อวันเสาร์นี่ ก็เลย อยากมาไอ้เฮ็ดคลิปก่อนมื้อวันเกิดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าที่อยากมาเฮ็ดคลิปก่อนก็เพราะว่าไอ้ มื้อ มื้ออื่นสิเฮ็ดกับข้าวไปสู่ อ่าหมู่เฮ็ดงานกินเนาะค่ะเนาะอยู่หม้องเฮ็ดงานก็อั่น คือมันเป็นงานวันเกิดเราเนาะค่ะเนาะเราก็สิเฮ็ดกับข้าวไป แต่มันก็แล้วแต่คนดอกค่ะบางคนเขาเพิ่นก็บ่เฮ็ดแต่ว่าอั่นพอดีกับหมู่หมู่บอกว่าอั่น อยากไอ้ อยากอยากกินอาหารไทยว่าซั่นว่าเนาะ ก็เลยเอ่อก็เลยรับปากเขาเจ้าว่าเออโอเคเดี๋ยวใกล้วันเกิดฉันเดี๋ยวฉันสิสิเฮ็ด แล้วหมู่เขาก็สิเฮ็ดไอ้ ค่ะอ่าอิหยังก็ไอ้พวกเค้กพวกหยังมาเนาะค่ะเนาะก็สิมาสังสรรค์กันอยู่หม้องเฮ็ดงาน ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายหรอกจ้ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแค่สามเมนูเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแค่สามเมนู ก็เฮ็ดไอ้ ไอ้พะแนงเนื้อเนาะค่ะเนาะพะแนงเนื้อแล้วก็เฮ็ดไอ้ ไก่ ไก่ผัดมะม่วงอ่า เม็ดหิมพานต์เนาะค่ะเนาะอันนึงแล้วก็ ก็เลยก็สิเฮ็ดปอเปี๊ยะไปนำปอเปี๊ยะห่อห่อไว้แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิไป สิไปทอดอยู่พุ่น แต่ว่ากับข้าวสองอย่างที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้นี่ก็ คือคือเฮ็ดไว้แต่มื้ออื่นก็ไปอุ่นเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเราก็ไปเฮ็ดงานแต่ว่าตอนตอนเที่ยงเราก็สิ ไอ้ ไปแค่ไปอุ่นซื่อๆเนาะค่ะแล้วก็มานั่งกินกันก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งสิคือโดนๆเที่ยมันเป็นมื้อพิเศษอิหยังซี้เขาก็บ่ว่าคันเราพักโดนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็ ก็เลยอยากมาอัปอัปเดตคลิปนี้ให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็ มันก็ อันนั้นก็คือ <laughs> จักสิมันถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีแนวสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็ คือคลิปนี้ก็คือคือเท่านี้เนาะค่ะไอ้แต่ว่าเดี๋ยวสิสิให้เบิ่งกับข้าวเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งกับข้าว ว่าเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วเบิ่งน่ะมันเป็นตาน่าทานบ่เนาะค่ะเนาะ กลับกล้องได้เนาะบัดทีนี้ หึ กลับกล้องบ่ได้บ่ โอเคถ้ากลับบ่ได้ก็เบิ่งกันแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือพะแนงนะคะหน้าตาหน้าตาของพะแนงเห็นไหมคะ หน้าตาของพะแนง อันนี้ก็คือผัดเม็ดมะม่วงเนาะค่ะเนาะผัดเม็ดมะม่วง ผัดเม็ดมะม่วง ผัดเม็ดมะม่วงได้สองถาดนะคะ เผ็ดผัดเม็ดมะม่วงได้สองถาด พะแนงก็ พะแนงก็คิดว่าน่าจะได้สองถาดเหมือนกันแต่ แต่ว่า เอาใส่เอาใส่ไว้ถาดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ซีน ไอ้นั่นอีกเอาอีกอีกถาดหนึ่งมาใส่เพราะว่าอัน อันนี้ก็คือแค่มาเฮ็ดอันภาพให้ เห็นเนาะค่ะเนาะว่า เฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วในคืนนี้ เดี๋ยวก็สิเตรียม ส่วนหนึ่งเอาไปใส่รถไว้เนาะค่ะเนาะ ไปใส่รถไว้ เพื่อว่ามื้ออื่นเช้าก็สิบ่ได้ ไอ้งานเยอะปานใดก็สิเอาข้าวเอาหม้อหุงข้าวเนาะค่ะเนาะไปนำ จ้ะ แล้วก็สิเอาน้ำมันหมูไป เพราะว่าสิต้องไปทอดปอเปี๊ยะอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะปอเปี๊ยะมันก็ต้องทอดกินร้อนๆสดๆมันจั่งสิแซ่บ ก็ บ่มีหยังหลายนะคะมาก็มาอัปอัปเดตให้ให้เบิ่งว่า คือวันนี้ มีกิจกรรม นิดหน่อย ก็เมื่อยก็เมื่อยพอสมควรเนาะค่ะเลิกงานเลิกงานมาก็ไปซื้อของเนาะค่ะเนาะ ซื้อของซื้อของแล้วก็กลับมาบ้านก็มา หั่นหั่น ไก่หั่นเนื้อ ทำเรียบร้อยแล้วกัน เอาพวก สิ่งที่ว่ามัน ถ้วยชามหม้อแหกแตกโปกระทงกระทะที่เราใช้เนาะค่ะเนาะก็ยัดๆๆๆๆลงเครื่องเลยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายบ่ต้องมานั่งล้างมัน ยัดๆๆลงเครื่องให้เครื่องมันล้างให้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็ เรียบร้อยแต่ว่ามื้ออื่นเช้าก็คือสิบ่มีเวลาเก็บเก็บของออกจากเครื่องดอกเพราะว่าก็ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานเพราะว่า คือสิบ่ตื่นแต่เช้าปานใดดอกค่ะบ่มันปานนั้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> มักตื่นสวยๆแหมจ้ะ <laughs> กัน เนาะค่ะเนาะกับข้าวก็มีนี่นะคะเนาะให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่นี่คือกับข้าวที่ทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ดูสิคะหน้าตาน่าทานไหม นี่ก็คือไก่เม็ดไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเนาะได้สองถาดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้คือพะแนง พะแนงเนื้อพะแนงเนื้อก็สองถาดเหมือนกันนะคะแต่เอามาโชว์แค่ถาดเดียวเพราะว่า อีกถาดหนึ่งมันอยู่ในเครื่องอยู่ยังไม่ได้ตักใส่ถาดเพราะว่าต้องรอถาด ล้างเสร็จก่อนก็คงจะเป็น พรุ่งนี้เช้าเนาะค่ะเนาะอีกถาดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะน่าทานไหมน่าทานไหม ฝีมืออยู่นะทำกับข้าวอร่อยอยู่นะคะ <laughs> ก็อร่อยอยู่เหมือนกันนะคะทำกับข้าว โอเคนะคะ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืม มาอวยพรวันเกิดให้ด้วยนะคะ วันเกิดด้วยค่ะเด้ออย่าลืมมาอวยพรวันเกิดเนาะค่ะเนาะค่ะมาเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะค่ะตลอดไป อย่าลืมกัน อย่าถิ่มกัน อย่าปากันเฮาสิจับมือกันไปเนาะค่ะเนาะสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีเวลาเฮาก็ไปเยี่ยมไปยามกันบ่ว่ากันเนาะค่ะบางบางเที่ยบ่มีเวลาเฮาก็คือว่านั่นล่ะ <laughs> ก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะมีเวลาก็ไปบ่มีเวลาผู้ใดมีเวลาก็มาผู้เฮามีเวลาก็ไปคือกันเนาะค่ะเนาะก็ก็เป็นเป็นเป็นอันว่าคือเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันเนาะค่ะเนาะก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะไว้ถ้าเบิ่งใหม่อีกบ่ฮู้ว่ามื้ออื่น ไปกินกันสิสิถ่ายสิสิได้ถ่ายคลิปบ่เนาะค่ะเนาะก็ยังบ่รู้คือกันก็บ่รับปาก แต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า อยู่กับหมู่พวกสังสรรค์กันก็มีฝรั่งแหน่คนไทยคนไทยมีบ่สิเอ่อมีเราผู้เดียวมั้งคนไทยตอนนี้ เพราะว่าอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ย้ายไปเฮ็ดอีกหม้องใหม่ อีกคนหนึ่งเพิ่นก็ holiday เนาะค่ะเนาะคนไทยที่เคยเฮ็ดอยู่นำกัน นอกนั้นก็สิเป็นคนเอ่อมีมีมีโปแลนด์ผู้หนึ่งแล้วก็แล้วก็ไอ้คนลิตาวันคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็คนบุบุกายบุบุกายคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คือคือหมู่ร่วมเพื่อนร่วมงานแล้วก็ก็เอิ้นหัวหน้ามาสองคน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาได้บ่เนาะค่ะเนาะแต่ก็บอกเพิ่นอยู่จ้ะแล้วก็เอ่อหมู่หมู่ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานเป็นนางพยาบาลอิหยังหมู่นี้น่ะไอ้ก็เอิ้นเพิ่นมากินนำคือกันเนาะค่ะเนาะก็จั่งถ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นถ้าถ้ามีโอกาสก็สิเฮ็ดคลิปให้ให้เบิ่งกันอีกเนาะค่ะเนาะก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า